ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับอาจารย์ภู่ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับวันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับนอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดีมหาจักรมหาอุดราชาโชคเพื่อเสริมดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับสามารถที่จะสอบถามได้ที่ line @horomaster นะครับเพียงแผ่นละ199 บาทเท่านั้นครับ
สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีกุมภ์นะครับประจำช่วงเดือนมกราคมครับคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงที่ ดวงดีนะครับอย่างมากพอสมควรเลยนะครับในหลักของโหราศาสตร์นะครับดาวเกี่ยวกับงานของคุณนั้นนะฮะยังโคจรนะครับผมอยู่ในตำแหน่งที่โดดเด่นในช่วงปัจจุบันนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมนะครับจะหยิบจะจับอะไรก็ตามทีช่วงนี้เป็นช่วงของการขาขึ้นนะฮะแต่สิ่งสำคัญที่สุดครับ การตัดสินใจเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะครับจะต้องทำอย่าง มุทะลุดุดันไปเลยบางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยมันกักกักอ่ะเดี๋ยวมันเดินหน้าบ้างเดี๋ยวมันเดินถอยหลังบ้างมันไม่แน่ใจจริงๆแล้วนะครับถ้าคุณนั้นนะครับผมนะแน่ใจนะและโฟกัสมันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยสุดท้ายที่สุดสิ่งที่คุณทำนะครับผมรับรองว่าจะต้องเป็นผลดีต่อตัวของคุณเองอย่างแน่นอนครับอาจารย์ขอการันตีครับช่วงนี้ยิ่งถ้าคุณนะ สายมูด้วยนะมูเตลูมูเต็มขั้นเลยนะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามทีครับมีเกณฑ์ที่จะมูแล้วสมดังใจปรารถนานะครับโดยเฉพาะเรื่องของการงานอย่างแน่นอนครับ เรื่องของความรักและการเงินเนี่ยนะโฟกัสก่อนเรื่องของการเงินดาวการเงินของคุณนั้นยังมีตำแหน่งของความมั่นคงนะครับยิ่งคุณนะฮะนะมองหาโอกาสอะไรใหม่ๆนะเช่นถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนนะเสาร์อาทิตย์ว่างช่วงกลางคืนว่างจะทำค้าขายออนไลน์นะอย่างไรก็เสียก็ตามทีมันมีเกณฑ์ที่จะมีรายรับอะไรฮะที่เพิ่มมากขึ้นครับ 2ไม่มีโอกาสที่จะมีคนนั้นมาอะไรครับ support เรื่องของรายรับเพิ่มมากขึ้นหรือขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามทีจะเป็นในเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวบุคคลเป็นตัวของสถาบันทางการเงินนะครับก็จะส่งผลดีในช่วงนี้ได้รับนะการกู้นะตามใจปรารถนามีคนมาเกื้อกูลในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ภู่ขอการันตีครับถือว่าเป็นช่วงที่ดวงดีส่วนเรื่องของความรักนะฮะในช่วงนะฮะ ก่อนกลางเดือนมกราคม ดาวคู่ครองหรือคนรักนะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งที่ดีมากภาษาหมอดูเขาเรียกปัตตนิลาภะนะปัตตนิลาภะลาภะกระดุมพระมีคู่ครองก่อเกิดโชคลาภมีคู่ครองก่อเกิดรายได้มีคู่ครองขอให้เชื่อใจเขามีปัญหาอะไรก็ตามทีปรึกษาเขาคุณจะได้รับการนะไขข้อข้องใจในเรื่องเกี่ยวข้องกับปัญหาคู่ครองจะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินถ้าการงานเขาช่วยได้เขาช่วยถ้าการเงินเขาช่วยได้เขาช่วยเขาจะไม่ปฏิเสธนะเพราะฉะนั้นแปลว่าภาพรวมของคุณนั้นมีผลดีแน่นอนส่วนใครเป็นคนโสดก็อาจจะเจอคนที่เป็นโชคลาภนะโชคลาภแปลว่าเจ้าบุญทุ่มเกื้อกูลจีบแบบโต้งๆนะรักแบบจริงใจนะไม่ไก่กาอาราเล่นะก็มีมุมที่ดีในช่วงปัจจุบันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสานต่อมากน้อยแค่ไหนนะตรงจุดนี้ขึ้นอยู่กับหัวใจของคุณแล้วนะครับผมตามนี้นะเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ใครที่อยากที่จะนัดหมายดูดวงกับอาจารย์ภู่เป็นการส่วนตัวนะครับก็นัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ Line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ